สวัสดีครับ พบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับ Ruby ได้มานะ ไม่ต้องตักเตือนแล้วนะครับ ก็เก็บดีกว่านะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีนะครับ หรือว่าสายเติมน้อยนะครับ เพราะว่าเป้าหมายนะครับ คือ Ranger เราเปิดด้วยตัวกาชาได้นะ แต่ว่าถ้า Ranger มันเก่งมากๆเนี่ย ทุกอย่างก็ต้องมาลงที่ Ranger หมดนั่นแหละ ฉะนั้นเนี่ย Ruby เก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่าถ้าตั๋วเปิดได้ Ranger Ruby จะได้เปิดเกียร์นะครับ เพราะว่าอีเวนต์ในส่วนของเดือนอ่าธันวาคมนะครับ ก็จะมีทั้งเกียร์ collabo นะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์อ่าคริสต์มาสนะครับ ส่วนเกียร์ สิบเอ็ด ปีอ่ะมีคอมเมนต์สอบถามมาอยู่บ้างนะครับว่าแบบพี่มันไม่ดีหรอทำไมไม่แนะนำให้เปิด คือมันดีนะครับ แต่ว่าหลายคนเขาอาจจะแบบว่าวางแผนการันตีกันแล้วนะครับ สามพัน ห้าพัน เนี่ยก็จะไปเปิดคริสต์มาสจะคุ้มกว่านะเพราะว่าการันตีจะเป็นของ collabo นะครับในเดือนธันวานะดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่สายการันตีนะครับหรือแบบสายฟรีเก็บมานานเนี้ยเขาก็จะไปเปิดเกียร์ในส่วนของเดือนหน้าซะมากกว่านะครับอ่าส่วน สิบเอ็ด ปีเนี่ยสมมติว่าเราเป็นสายย่อน สองร้อย สี่ร้อย หกร้อยเนี่ยอันนี้เปิดได้นะเพราะว่ามันก็มีเกียร์ชิ้นที่ดีอยู่อ่าฉะนั้นเนี่ยก็เปิดได้แต่ว่ามันอาจจะออกยากสักนิดนึงไหมเออนะครับอ่ะก็ประมาณนั้นอ่ะส่วนคลิปนี้นะครับคุยกันข่าวสารต่างๆในเกมเรื่องของแพ็คเนี้ย นะครับอ่า Black Friday ครับในส่วนแพ็คศักยภาพเนี่ยโอเคผมมองว่าทั่วๆไปไม่ต้องเติมก็ได้แต่ว่าในส่วนของแพ็คกบเก้าสี่ตัวที่ผมเรียกว่าแพ็คกบเก้า Max เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างคุ้มซึ่งมันมีดราม่าอยู่เล็กๆจริงๆผมไม่อยากใช้คำว่าดราม่าหรอกผมใช้คำว่าอ่าสำหรับคนที่เขาแบบไม่ได้เติมอ่ะหรือเติมน้อยเนี่ยเขาอาจจะคาดไม่ถึงหรือคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยไอแพ็คเก้า Max เนี่ยโคตรจะคุ้มเลยนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะรายละเอียดอ่าข่าวสารต่างๆนะครับในส่วนของอ่าวันนี้นะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate ครับอยากจัด Ranger เกียร์แพ็คคือตอนนี้หมดเลย Ranger นะครับแพ็คนะครับมาส่วนเกียร์สิบเอ็ดปีอย่างที่บอกนะหย่อนหย่อนเปิดได้นะครับคือถ้ามีทุนอยู่อ่ะอยากจัด Ranger เกียร์แพ็คเดือนนี้ครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมเกมมากกว่า ห้า ปีปลอดภัยไว้ใจได้ราคาถูกมากครับด้วยระบบ iOS ทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะอย่างแพ็ค กบเก้าดาวกบเก้า Max นะครับก็รีบจัดได้เลยเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับ Ruby นะครับก็ ปลอดภัยรวดเร็วครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นด้วยนะครับราคาถูกรวดเร็วนะครับแปะลิงก์ร้านอยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับสนใจรีบไปจัดได้นะเพราะว่าแพ็คกบเก้า Max ก็มีเวลาจำกัดอ่ะแต่ว่าก็ยังมีเวลาคิดอยู่นะก็ไปจัดกันได้ครับที่ร้านเจน้ำการค้า Top Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมไปจัดได้เลยครับขอให้ได้ Ranger เกียร์แพ็คแจ่มๆจากร้านเจน้ำการค้านะครับ อ่ะเรื่องของแพ็คก้อน นะครับเห็นมีประเด็นถามผมเข้ามา สี่ห้า คนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าผมทำคลิปบอกว่ามันโคตรคุ้มเลยนะครับอ่าแล้วเขาบอกว่าพี่มันคุ้มตรงไหนเหรอผมสงสัยคือบางคนเขาสงสัยจริงๆครับเพราะว่าด้วยเกมเนี่ยเขามีแพ็คอันนี้อยู่แนะนำซูเปอร์เลียวนาร์ดนะครับซึ่งราคามันสามเก้าเก้าเขาก็เลยกดเครื่องคิดเลขคูณกันง่ายๆเลยครับว่าพี่เนี่ยสามเก้าเก้าคูณสี่นะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกเออแต่ว่าไอแพ็คอันเนี้ย Black Friday เนี่ยมัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอ้ยต่างกันตั้งหลายร้อยเลยนะพี่คือต้องบอกแบบนี้ว่าอ่าไอแพ็คแนะนำเนี้ยนะครับเขาเติมได้แค่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หนึ่งปีเนี่ยจะ reset แค่ครั้งเดียวฉะนั้นแพ็คราคาเนี้ยมันเป็นราคาพิเศษอะไรก็ตามที่เป็นพวกอ่าราคาพิเศษคุ้มพิเศษในเกมเนี่ยเขาจะปีละหนึ่งครั้งรีปีละหนึ่งครั้งนะครับซึ่งข้อมูลวงในเนี่ย อันนี้อนาคตอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับเรื่องของ feedback มันเยอะมากเรื่องของแพ็คราคาถูกเกมก็พยายามจะทำแพ็คราคาถูกออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งเขาอาจจะใจดีแบบรี ปีละสองครั้งก็ได้ในอนาคตแต่ว่าตอนนี้เบื้องต้นมันคือครั้งเดียวนะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเติมกบอันเนี้ย คุณจะเก้า max สี่ปีเลยเหรอมันก็ไม่ได้นะเพราะมันรีปีละครั้งครับฉะนั้นเนี่ยเอามากดเครื่องคิดเลขด้วยแบบแบบลวกๆเลยไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ยราคาตรงเนี้ยมันก็เลยถือว่า ค่อนข้างจะคุ้มนะครับนี่อันนี้แพ็คนะผมว่ามันคุ้มมากเพราะว่ามันได้แค่ตรงนี้เลยเนี่ยกบเก้าดาวนะครับส่วนอีกแพ็คนึงเนี่ยที่มันเป็นแพ็คกบเก้าดาว อ่า นี่อันเนี้ยมันจะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่ว่ามันได้อันอื่นพ่วงไปด้วยถ้าเราคำนวณแบบด้วยแพ็คอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเติมได้ตลอดเวลานะไม่มีจำกัดมันคือราคาเท่านี้เพื่อนถ้าเกิดเพื่อนอยากได้กบเก้าดาวสี่ตัวเนี่ยก็ สี่พัน นะอ่าแต่ว่าด้วยแพ็คนี้ นะครับคุ้มยังไงนะครับไปถามสายเติมเอานะครับอ่าด้วยพอคนรู้ข้อมูลตรงนี้มาตอนแรกๆนะครับอ่าแน่นอนลุงยุทธ หวานเจี๊ยบเลยลุงยุทธหวานเจี๊ยบเลยยังไงก็เติมมาแน่เพราะว่าคนที่เขาเล่นระดับ top ตำนานเนี่ย Ranger แน่นอนครับว่าอ่าส่วนใหญ่นะครับระดับสูงๆเนี่ยเขาต้องใช้ตัวเก้า max ไปสู้กันฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องเปิดตู้กาชาตรงนี้ครับเพราะว่าข้อมูลจากวงในอาจใช้ว่าวงในโดยตรงเลยคือเขาบอกแล้วว่ากบเก้าดาวเนี่ยจะไม่มีการการันตีจะไม่มีการเพิ่ม rate คุณวัดดวงเอาเลยอยากจะลุ้นอยากจะเปิดตอนไหนเนี่ยก็วัดดวงเอาซึ่งบางช่วงเอาจริงมันก็มีออกเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่าบางช่วงก็คือแบบไม่ออกเลยนะครับเรียกได้ว่ากบจำศีลเนี่ยมันก็มีบ่อยอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เขาไปเติมกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาเติมหลักหมื่นกันทั้งนั้นครับบอกเลยครับเติมหลักหมื่นบาทเท่านั้น ถ้าสมมติแบบว่าเอาแบบเติมแบบ อ่าร้อยพันเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะสมมติตีไปกลมๆนะอ่ะพันเก้าร้อยเก้าสิบสมมติเป็นแพ็ค ruby คูณสองด้วยซ้ำเนี่ยก็ได้ สองพัน ruby อ่ะเปิดตู้กบไปสิบครั้งเปิดตู้กบสิบครั้งเนี่ยผมว่าอาจจะมีสักแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่แบบว่าได้กบเก้าดาวสี่ตัวเออหรือมากกว่านั้นครับแต่อีกที่เหลือเนี่ยเกลือนะครับอ่าซึ่งถ้าเกิดสมมติแบบ อ่าแนะนำแบบคร่าวๆเลยอ่ะพันเก้าร้อยเก้าสิบนับได้พัน ruby เปิดห้าครั้งเผลอๆไม่ได้สักตัวด้วยนะฉะนั้นเนี่ยแพ็คเนี้ยมันก็เลยแบบโคตรของโคตรคุ้มก็คือไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเติมกันเป็นหมื่นทั้งนั้นน่ะกว่าจะได้กบเก้าดาวสี่ตัวบางคนโชคไม่ดีกว่านั้นอีกก็มีนะครับเพราะว่าอ่าบางช่วงคือเวลาแบบ rate นรกอ่ะในเกมเนี้ยรู้กันอยู่แล้วครับเออนะครับเฮลกาชานะครับช่วง rate นรกนี่คือมันไม่ออกเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยแพ็คนี้สำหรับคนที่เติมนะครับโคตรของโคตรคุ้มเพราะว่าไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปวัดดวงอะไรเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเติมตามร้านค้าเนี่ยราคาถูกกว่านี้อีกหลายร้อยบาทเลยทีเดียวเออฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยคุ้มนะไม่ใช่ไม่คุ้มนะครับส่วนแพ็คก็อย่างที่บอกครับไปลุ้นแน่เอาครับว่าไอ้พวกแพ็คที่แบบแนะนำพิเศษเนี่ยอาจจะได้รีแบบปีละ สองครั้งก็ได้อ่าเช่นพวกแพ็ค ruby คูณสองเงี้ย นะครับที่มันเติมได้แค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับนี่ อ่าตามแพ็คเหลือเก้าสิบแปดวันนั้นเดี๋ยวคงจะรีละอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปรอดูในอนาคตนะว่าแบบเอ้ยเกมใจใจดียังรีเป็นแพ็คเดิมไหมจริงๆอันนี้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นแพ็คอื่นนะแต่ว่าด้วยกระแส feedback ที่สูงมากๆเนี่ยเขาก็เลยเอาเป็นแพ็คเดิมฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสสูงครับที่เนี่ยเดี๋ยวอีกเก้าสิบแปดวันก็อาจจะรีเป็นแพ็คเดิมอ่าเพราะว่าแบบส่วนใหญ่ก็เติมมันหมดนะครับอ่าฉะนั้นเบื้องต้นประมาณนี้นะในเรื่องของแพ็คนะครับ อ่ะโซนของ Ranger ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับคือบางคนก็จะมองว่าโอ้ยกบ อ่าไม่ใช่กบตัวมูลกับป่าไม่เห็นจะเก่งโอเวอร์เลยคือเขารู้แหละว่ามันเก่งแต่เขาบอกว่ามันไม่ได้เก่งโอเวอร์เลยนะครับผมแนะนำว่าให้ลองไปถามผู้เล่นที่เขาปั้นถึงนะครับก็คือเก้า Max อ่าพรตันครับเกียร์ประมาณหนึ่งซึ่งคลิปที่ผมรีวิวเนี่ยเป็นของ ไอ ดี เทพระดับ top ตำนานเนี่ยเขาใส่แค่พลังโจมตีกายหนึ่งจุดเท่านั้นแล้วก็อัพมืดอ่าซึ่งผมก็รีวิวไปหมดแล้วเพราะว่าเรามีเองนะครับที่ผมใส่แบบนี้เพราะว่าทดสอบหรือยังไม่ได้เปลี่ยนคืนนะซึ่งใส่แบบนี้มันก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับคือความโกงของตัวมูลกับป่าเนี่ย มันคือตรงตีครินะครับซึ่งผมบอกไปแล้วว่าเกมเขาไม่ได้ปรับให้มันตีคริแรงหรือตีคริโหดเป็นพิเศษไม่ได้ปรับนะครับคือคริเนี่ยมันแรงตามปกติอยู่แล้วแต่อย่างที่บอกนะครับว่าคือมันมี buff ติดมันติด buff อยู่พอมันติด buff อยู่เนี่ยมันตีไม่มันตีไม่เข้านะครับมันตีไม่ถึงเออมันตีไม่เข้ามันตีไม่ถึงมันก็เลยแบบว่าลดประสิทธิภาพลงไปแต่ตัวเนี้ยมันเจาะทะลุทุกอย่างนะครับมันก็เลยค่อนข้างโกง อ่ามันก็เลยค่อนข้างจะแบบว่าตีหนักนะครับบวกกับ buff ตีพื้นที่มันทำให้แบบว่าคริโดนหลายตัวนี่ดูนะครับทีเดียวคิดดูแล้วกันนะ ตีทีเดียวนะครับแต่ว่าต้อง buff พื้นที่นะเพราะว่าถ้าเกิดตีเดียวเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับอ่ะส่วนลูกน้องอย่าไปคิดมากผมบอกไปแล้วลูกน้องบางด่านเนี่ยมันเหมือนติดบั๊กนะครับค่ากันกายสูงมากๆจนมันตีไม่เข้าสำหรับบางตัวนะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปวัดกับลูกน้องไปดูพลังบอสนะครับ ว่ามันคลิทีเดียวอ่ะแล้วมันแตกเลยนะครับคือมันโกงมากนะตอนนี้เพราะเรามองว่าสมมติเป็น damage skill การตีไอ้บอสนกตัวเนี้ยอ่ะดูนะไอ้ดูอีกทีนึงนะไอ้บอสนกตัวเนี้ยพลังชีวิตมันสูงมากที่ผมทดสอบด่านนี้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับเพราะว่าอ่ามันโชว์พลังชีวิตนะครับแล้วก็พลังชีวิตสูงมากเนี่ยเห็นไหมคลิทีเดียวแตกเทียบเท่ากับ damage skill ซึ่งนะครับตัวนี้ผมให้ดูแล้วไม่ได้ใส่เกียร์อัพธาตุอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันคลิดอกเดียวแตกอันนี้คือความโกงของคนที่แบบว่าอาจจะคาดไม่ถึงนะครับมันโกงตรงนี้แหละนะครับที่มันมันคลิค่อนข้างจะหนักมากตามค่าเกียร์นะครับอันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าตามค่าเกียร์ซึ่งเราเน้นไปแล้วว่าขอให้เป็นพลังโจมตีสูงๆไว้ก่อนซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังโจมตีสองจุดนะครับแล้วก็บวกแรงโจมตีคลิไปนิดนึงอันนี้ผมมีพรหนึ่งนะมันก็เลยหนักนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีพร มันก็จะต้องต้องพึ่งเกียร์เยอะสักนิดหนึ่งอ่ายิ่งไปได้พรตันปุ๊บโอ้โหพลังโจมตีกายบวกมาฟรีๆอีกมันก็เลยหนักมากคนมองไม่ถึงตรงนี้ครับว่า crit splash โคตรโกงเลยผมว่าไปเล่นด่านยากเอาไปเล่นหอคอยนะครับอ่าหรือผู้เล่นระดับ top อ่ามีอ่าอย่างคุณวัดนะครับลงคลิปตามกลุ่มต่างผมก็เห็นแบบว่าอ่าตีเขาวงกตบอสเลเวลหกเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนนี่คือเรียกได้ว่าทุรนทุรายกว่าจะตีจนจบตีจนแตกนะครับมันก็ใช้เวลาเหนื่อยนะครับแต่ว่าพอมีตัวนี้ปุ๊บนี่คือเรียกได้ว่าไม่กี่วิอะซัดบอส crit นะแป๊บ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 โหดมากครับคือด้วยตัวเนี้ยนะครับ อ่า ค่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยของตัวนี้ความเร็วมันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม วิต่อการตีธรรมดาหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าค่าแอนิเมชันเนี่ยไม่สามารถทำให้ตีเร็วกว่านี้ได้ถ้าเราใส่เกียร์ค่าความเร็วในการโจมตีก็ยังเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสาม วิแต่ว่าค่าเกียร์ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะไปเพิ่มในการตีธรรมดามันก็จะตีแรงขึ้นแต่ว่าหนึ่งยังไงก็ หนึ่งจุดเจ็ดสาม วิต่อการตีหนึ่งครั้งลองคิดดูนะครับว่า crit แรงๆต่อหนึ่งครั้งเนี่ยมันเทียบเท่ากับ damage skill เลยเผลอๆจะแรงกว่าด้วยซ้ำนะแต่ว่า damage skill เนี่ยบางตัวห้าวิเจ็ดวิแปดวิสิบวิบ้างแต่อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ดสาม วิเท่ากับ damage skill หนึ่งทีละเพียงแต่ว่าความกว้างมันจะเป็น crit splash อยู่ประมาณร้อยกว่าจุดแค่นี้แต่ว่ามันกว้างขึ้นเยอะนะกว้างขึ้นเยอะนะครับน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบได้ละมั้งนะครับอ่าฉะนั้นตัวนี้มันก็เลยถือว่าค่อนข้างจะมีความโกงพิเศษคนอาจจะมองไม่ถึงอาจจะเข้าไม่ถึงครับผมถึงบอกว่าผมแอบกลัวตรง crit splash นี่แหละนะครับว่าเอ้ยมันจะมีการอ่าปรับหรือเปล่านะครับว่าแบบว่าวงมันจะแคบลดลงผมกลัวไอ้ตรงวงแคบลดลงเนี่ยผมไม่ได้กลัวอื่นๆแหละไอ้ crit เนี่ยแรงเนี่ยมันแรงตามเกียร์ตามสภาพอยู่แล้วนะครับ อ่าซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับว่าอ่าคริเนี่ยโดยปกติมันหนักอยู่แล้วครับนี่เดี๋ยวให้ดูครับว่าเนี่ยคือพวกด่านที่แคบๆหรือด่านยาวๆแล้วเราสามารถที่จะดันศัตรูไปอยู่ในระยะคริ splash ได้นะครับมันดูดเลือดป้อมนะครับ มันไม่ได้ดูดเลือดป้อมนะมันคือคริไปโดนป้อมด้วยนะครับเนี่ยเมื่อระยะมันถึงพอดีเนี่ยนะครับเนี่ยผมถึงบอกว่ามันมันง่ายนะครับต่อการนำไปเล่นผ่านด่านอ่าแล้วก็ combo นะเอาไปใช้กับตัวของ power ซึ่ง power ใช้กันเยอะอยู่แล้วครับเอา power ไปเต้นเอา power ไปเต้นนะเพื่อ buff ตีพื้นที่ประเด็นคือ buff ตีพื้นที่นะผมเลยกลัวแค่ตรงความกว้างคริแหละไอ้ส่วนความหนักนะผมว่าปรับลดลงมาอีกนิดนึงก็ยังหนักอยู่ดีนะครับเพราะว่าด้วยเกียร์เนอะด้วยเกียร์ในยุคนี้มันค่อนข้างจะโกงมากๆและเนี่ยผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนคืนแล้วเพราะว่า คือขนาดแบบว่าใส่แค่นี้นะจริงๆผมเอาอันนี้อัพมืดมาใส่ก็ได้นะแต่ว่าอัพมืดเอาไปใส่ให้บอสซึ่งสองตัวนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับว่าแบบเฮ้ยปั้นตัวไหนดีนะครับ คือผมมองว่าตัวนี้มันยังข้ามหลังอยู่เอาจริงๆนะความแรงตัวนี้มันแรงมากกว่าแล้วเพียงแต่ว่าความลึกเนี่ยมันยังเป็นของตัว บอสมืดอยู่นะครับถ้าเอาความลึกของตัวนี้ก็คือ skill อ่าก็คือความก็คือ skill damage ของเขาเนี่ยมันสามร้อยห้าสิบจุดเองนะครับ อ่าไม่ได้ข้ามเท่าไหร่ไหมหรือไม่ได้ข้ามนี่แหละประมาณนี้มันก็ยังได้ความลึกไม่เท่ากับบอสมืดฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีความเก่งที่แตกต่างแล้วก็ตัวนี้มันยังอยู่ในเดือนนะมันก็เลยโกงมากส่วนข้ามเดือนผมผมมองแค่สองจุดนะครับที่หนึ่งนะครับในเรื่องของอ่าความรุนแรงนะครับทาง damage อ่าก็คือทางครินี่แหละคิดว่าน่าจะปรับลดลงมาอีกนิดนึงซึ่งก็ไม่น่าจะเดือดร้อนเพราะตัวมันหนัก มากๆลดลงมาผมบอกแล้ว ยกตัวอย่างเยอะมากว่าแบบเฮ้ย Ranger เนี่ยในเดือนแม่งสิบแต้มเลยลดลงมาปรับ nerf เหลือแปดแต้มในขณะที่ Ranger ทั่วไปแม่งห้าแต้มสี่แต้มโหดๆหน่อยหกแต้มเจ็ดแต้มมันก็ยังหนักกว่าตัวปกติผมไม่ได้อวยนะแต่ด้วยความที่ว่าใช้อยู่นะครับแล้วก็รีวิวของทางบ้านเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวมันตัวมันค่อนข้างจะมีความโกงนะมีจุดในความโกงของมันนะครับ อ่าบางคนอาจจะไปเทียบตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้อันนี้แล้วแต่มุมมองนะว่าแบบเอ้ยจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่ามีความโกงจริงๆนะครับในเรื่องของ อ่า skill นะครับแล้วก็แรง cri เดี๋ยวผมลองมาเล่นให้ดูครับ คืออย่างที่เน้นไปแล้วนะครับว่าในเรื่องของแรง cri เนี่ย ตามเกียร์ครับตามเกียร์ที่มีนั่นแหละ อ่ายังไงดีนี้ก็โอ้โหเรียนเดี๋ยวนี้ครับมายืนเพชรหนึ่งครับสบายสบายอยู่เลยนะครับ อ่าแต่ว่าตอนนี้คือผมก็จะเริ่มกลัวอยู่เหมือนกันนะตรงที่ว่าเหมือน patch นี้เนี่ยแรงเจาะทางภาคพื้นอ่ะมันรุนแรงมาก Ranger ภาคพื้นยืนไม่ค่อยจะได้นะเอาจริงๆนะตอนนี้ทีมภาคพื้นเนี่ยกลายเป็นว่าเหนื่อยอยู่นะครับเพราะว่ามันจะ อ่ามันยืนไม่ค่อยไหวนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มกลัวทางภาคพื้นอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวผมลองหาทีมตีดูสักนิดหนึ่งนะครับที่คิดว่าทางพื้นเขาจะ ไม่ได้เจาะโหดอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ คือตอนนี้พื้นยืนยากมากคือไม่จำเป็นต้องเจอบูนกับป่านะเจอตัวที่แบบว่าโหดๆเนี่ยตอนนี้เหมือนแบบว่าอ่าทิศทางเกมนะเขาก็แบบว่าเหมือนปรับให้มัน ดูโหดขึ้นนะครับข้างล่างนะครับตอนนี้มันก็เลยแบบว่าไอ้มูนกับป่ามันก็เลยแรงมากขึ้นไปด้วยนะเพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันก็แรงอยู่แล้วครับ แล้วปรับให้แรงไปอีกครับบูนกับป่ามาก็โอ้โหตามนั้นครับนี่เห็นมากภาคพื้นครับแป๊บเดียวครับเขาเจาะเราแบบว่าค่อนข้างจะตึงเลย นะครับอ๋อแต่ว่าโอเคแหละตัว Ranger ผมมันไม่ได้มีตัวตัวขวางได้ดีเอออ่ะก็ต้องจริงๆนะครับว่าตัวของ อ่า ไอ้เจ้าบาวยมนะครับไม่ได้ถึกเลยเก้าแม็กเนี่ยแบบว่าไม่ได้ถึกเลยนะคือตอนที่ผมรีวิวผมใส่เกียร์ดีกว่านี้นะผมใส่เกียร์รองเท้าคริสต์มาสอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะตัวนี้มันอยู่ในตู้กาชานะครับมีคนถามมาเยอะเหมือนกันคืออันเนี้ยผมใส่เป็นพลังชีวิต สองจุดนะครับแล้วก็ หลบสี่สิบหกต้านสูงนะครับก็คือพลังชีวิตเยอะอะต้านเยอะนะครับแต่ว่าโดนตีทีเดียวแป๊บเดียวก็ตายแล้วตอนที่ผมเอาเกียร์นะมาใส่อยู่นะครับก็ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ผมเลยแบบว่าเอาไปใส่ให้กับตัวนี้ตัวนี้ก็อืมก็ยังยืนยังไม่ค่อยได้อยู่ เดี๋ยวผมต้องไปปั้นทีมภาคพื้นมาใหม่นะไอ้ดีนี้คือเรียกได้ว่าพื้นผมยังแบบว่ายังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เออนะครับ คือแป๊บเดียวโดนเจาะแตกมากยิ่งโดนทีมที่มีมูลกับป่านี่ยิ่งระวังเลยนะครับเพราะว่าอ่าคริสเปซ อ่าตรงนี้น่ากลัวที่ผมบอกแล้วว่าถ้า Ranger ยืนอยู่หน้าป้อมน้อยตัวครับแบบ สองสาม ตัวเนี่ยเราอาจจะป้อมแตกภายในวิเดียวหรือ สองสาม วิก็เป็นไปได้สูงมากๆนะครับเพราะว่าอ่ามันมีตรงนี้อยู่ patch ของต้นปีเนี่ยเหมือนมันยังติดอยู่นะครับก็คือคริสเปซนะครับนับ damage Ranger เท่ากับป้อมเมื่อมี Ranger อยู่หน้าป้อมน้อยตัวมากๆแต่ถ้าเกิดมี Ranger อยู่หลายตัวมันก็จะแบบเหมือนหารนะ เหมือนเหมือนหาร damage กันไปอ่ะอ่าสมัยก่อนก็เป็นแบบนั้นแหละนะครับว่าเมื่อ Ranger สมมติว่ายืนอยู่แบบเยอะมากนะครับก็จะโอ้โหนี่ป้อมเกือบแตกหรือวูบเลยแป๊บเดียว อ่านะครับ อ่าไอดีนี้ก็ เอ้ยเอามาขวางหน่อยเอามาขวางหน่อยโอเคนี่บินดุก็ยังใช้ได้อยู่นะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ครับบนท็อปตนานใช้กัน น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันนะ บินดุนะครับเรียกได้ว่า ต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วมครับเพราะว่าคือ มันเป็นตัวเสริมทำให้จบเกมไวหรือมีการกระตุ้นให้บอทแบบว่าพอโดน สกิดป้อมนะครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยจำเป็นจะต้อง อ่าเดี๋ยวดูทีมนี้หน่อยครับว่าเขาใช้ในเกมนั่นเองไหม อ่าอันนี้ไม่มีนะครับก็เท่าที่ดูก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแบบว่าในจังหวะที่แบบโอ้ภาคพื้นก็ต้องมานั่งระแวงกังวลครับ โอ้ยอันนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ อ่านะครับอ่าแต่ว่า ยังมีอยู่นะ อันนี้ด้วยด้วยคลิปนี้ผมอัดเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ยเราก็มีอยู่ก็มีอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าในภาวะที่ภาคพื้นก็ค่อนข้างจะโหดต้องมานั่งระแวงและต้องมาเจอตัวคลิต้องมาเจอนู่นนี่นั่นครับเออนะครับบินก็ต้องระแวงดิมันก็ต้องจัด Ranger ตัวกันบินเนี่ยเอามาป้องกันนะครับพอมาป้องกันปุ๊บก็ตามนั้น นะครับว่า Ranger หายไปหนึ่งตำแหน่งครับความโกงมันก็จะ อ่า ลดน้อยลงในส่วนของภาคพื้นก็จะแน่นลดน้อยลงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตีทีมนี้อ่ะดูคุณกิ้งครับเดินมานะครับอันนี้โดนโยนข้ามไปแล้ว อ่ะตายไปแล้วหงายไปแล้ว เออฉะนั้นนะ อ่าส่วนเรื่องของเกียร์นะครับอ่ะเน้นย้ำหน่อยลืมพูดเลยนะครับเรื่องของเกียร์เนี่ยนะครับ คือถ้าคุณมี อ่าบอสมืดนะครับคุณมีกับป่าเราก็จะแนะนำว่าโคลโบเนี่ยคุณน่าจะได้เปิดนะครับไม่ว่าคุณจะวางแผนการันตียังไงนะยังไงคุณก็ต้องน่าจะได้เปิดนะครับ สาเหตุเพราะว่า อ่า เกียร์นะครับแปดดาวตกแต่งนะครับจะเป็นในส่วนของ อัพมืดนะครับอ่าตกแต่งแปดดาวนะอัพมืดนะนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเจาะ skill ตรงนี้ผมไม่มั่นใจอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่าข้อมูลที่ได้ล่วงหน้ามาสักพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีค่าเกียร์พิเศษนะในส่วนของเกียร์โคโรโบแต่ว่าไม่ได้รู้ว่าเป็นค่าอะไรนะครับอาจจะเป็นค่าอื่นๆก็ได้นะแต่ว่าเจาะ skill ตอนนี้มันค่อนข้างจะอ่ายอดฮิตนะเพราะว่าเจาะ skill แสงมาแล้วเลยไม่มีเจาะ skill มืดใช่ไหมนะครับก็มีโอกาสสูงครับที่โคโรโบจะเป็นเจาะ skill มืดฉะนั้นเนี่ยคุณมีสองตัวเนี้ยนะครับแล้วคุณยังไม่มีอัพมืดเนี่ยมันก็น่าสนใจที่จะเปิดโคโรโบนะครับอาจจะไปย้อนๆเปิดก็ได้นะอ่าเพราะว่ายังไงการันตีเปิดคริสต์มาสก็มาย้อนมาการันตีโคโรโบอยู่แล้วสำหรับคนที่เป็นสายการันตีนะครับในส่วนของคริสต์มาสเนี่ยคือมันเป็นจักรวาลเกียร์แล้วออกเกียร์ชิ้นใหม่หนึ่งชิ้นนะครับน่าจะออกเกียร์ชิ้นใหม่เป็นเกียร์อาวุธด้วยนะครับอ่านะครับส่วนส่วน Ranger มันเป็น Ranger รอบบินนะเรารู้กันอยู่แล้วแต่ผมคาดเดาว่าอ่ารอบบินรอบนี้น่าจะเป็นสายพลังเพื่อหยุดยั้งความรุนแรงเพราะว่าเกียร์ตอนนี้คือมันอวยมาทางว่องไวเยอะมากก็เลยคิดว่าบินตัวใหม่น่าจะเป็นพลังอ่าไปบวกกับพรตันอาจจะโหดแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปรอดูนะครับอ่ะส่วนตัวนี้จะอยู่ในตู้อยู่แล้วนะครับส่วนคริสต์มาสก็อย่างที่บอกว่าเกียร์มันมีหมดเลยนะครับอาวุธป้องกันตกแต่งนะครับแล้วก็แน่นอนครับพวก กระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายๆหาง่ายๆนะครับนี่นี่ก็คริสต์มาสทั้งนั้นเลยนี่เห็นไหมนี่คริสต์มาสทั้งนั้นเลยครับ อ่า อ่าผมไม่มีกระดิ่งเนี่ยกระดิ่งเนี่ยห้าดาวหกดาวมาจอกง่ายนะครับห้าดาวจอกง่ายมากหกดาวก็จอกดีอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ที่เหมาะสำหรับพื้นฐานคนที่แบบสร้างใหม่ๆไม่มีรถแร่เลยช่องสุดท้ายนะครับก็ไปเปิดคริสต์มาสเนี่ยมันจะคุ้มที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าอ่าห้าดาวหกดาวที่มันสามารถใช้งานได้เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ อ่าส่วนอาวุธก็คาถาคริสต์มาสเปิดไปใส่ Ranger ตัวรองๆก็ได้ไม่ได้ใส่ตัวหลักเพราะว่าเกียร์อาวุธส่วนใหญ่เราใส่โดนแน่นอนนะครับเป็นเกียร์ยุคใหม่แล้วนะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แล้วตู้มันจะรวมกันหมดอ่ะมันก็เลยมีโอกาสลุ้นได้หมดเลยนะครับในส่วนของเกียร์เก่าเกียร์ใหม่นะคริสต์มาสก็เลยจะเป็นอีเวนท์ที่หลายคนรอคอยมากๆแล้วก็สุดท้ายสิ้นปีนะครับธาตุยอดนิยมประจำปีจะเป็น Ranger ตัวใหม่ของปีนี้เท่านั้นประจำธาตุน้ำไม้ไฟก็ไม่มีตัวไหนดูดีเลยนะครับก็จะเหลือแค่แสงกับมืดนะครับอาจารย์ก็ไปลุ้นกันเพราะว่าแสงนะครับบอกไปแล้วว่าอาจจะเป็นตัวรอนนะครับกับบาวแสงโสมอ่าเพราะว่าของปีนี้นะตัวใหม่มันมีสองตัวนี้นะครับแล้วก็เจมแต่คิดว่าเจมไม่น่าจะติดส่วนใหญ่ปลายปีตัวกันบินจะไม่ติดเลยนะครับตัวกันบินจะไม่ได้ติดโผสักเท่าไหร่ในของปีนี้มันมีมาสามตัวนะครับเจมกันบินนะครับซึ่งไม่น่าจะติดโผก็จะมีสองตัวนี้ที่ไปลุ้นกันในเดือนธันวา อ่านะก็มีดีทั้งคู่ครับมีดีทั้งคู่นะมีดีคนละแบบครับส่วนทางฝั่งธาตุมืดเนี่ยของปีนะก็มีสามตัวเหมือนกันซึ่งตัวเนี้ยมันเพิ่งออกมาใหม่ผมเลยแบบ มาซ้ำไหมหรือแบบไปรอมกราเพราะว่ามกรามันเป็นโคตรสั่งโคตรมืดอยู่แล้วนะครับก็เลยจะเหลือแค่โคนิเมตกับตัวของนักรบช้างแต่ตัวบาวช้างเนี่ยเหมือนเขา เต็งๆไว้ตั้งแต่ต้นปีแต่ผมไม่แน่ใจก็จะมีอยู่ประมาณนี้ อ่าฉะนั้นเนี่ยใครรออยู่ก็ไปเปิดได้นะส่วนใครยังอยากได้บอสบงบอสมืดนะครับอ่าก็มกราคมโคตรแสงโคตรมืดฉะนั้น step การเก็บ ruby อะไรต่างๆนะครับตัวกระชากไปเปิดเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ที่เหลือไปวางแผนกันนะครับเพราะว่าอ่าผมแนะนำไปเยอะแล้วใน live stream เนี่ยเพื่อนๆส่งทีมมาแล้วก็จะวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบเนี้ยเนี่ยมีบอสมืดอยู่มีกับป่าอยู่แต่ว่าคุณยังไม่มีอัพมืดนะผมก็จะบอกว่าเฮ้ยลองไปหย่อนเปิดดูสักสองร้อย สี่ร้อย หกร้อยก็ได้แล้วที่เหลือเนี่ยไปถล่มคริสต์มาสเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะการันตี อ่านะการันตี collabo ครับก็ไปลุ้นเอานะครับว่า จะได้เกิดไหมเดือนธันวานะรวมถึง Ranger นะครับอ่าวันนี้อาจจะไปอาจจะมีอีกคลิปหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้อาจจะยังไม่ stream เพราะว่าอ่ายังไม่มีข้อมูลหลุดมาเพิ่มเติมครับเดี๋ยว stream จะเป็นวันวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะอ่าวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูคลิปหนึ่งนะครับ collabo เออนะมีข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะจะใกล้เคียงไหมอ่ะไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอ่ะส่วนวันนี้ประมาณนี้นะครับส่วนแพ็คนะใครที่แบบว่าโอ้โห มี Ranger ตัวดีๆแล้วนะครับแต่ว่ากบเก้าหมดนะครับสายฟรีไปลุ้นในลูกเต๋ากันสายฟรีไปลุ้นแจกกันในส่วนของปีใหม่ปีใหม่น่าจะมีแจกกบเก้าดาวนะอ่าปีใหม่ก็คือมกราคมนะครับอ่าที่เหลือไปลุ้นกันในลูกเต๋านะครับก็ค่อยๆเก็บสะสมไปแต่ถ้าเกิดมีทุนอยู่โอ้โหอยากจะเก่งทางลัดนะแพ็คเก้า Max กบนะครับคุ้มบอกเลยนะครับคุ้มแน่นอนครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับเจ้น้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมเกมมากกว่าห้าปีปลอดภัยไว้ใจได้ครับด้วย iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android แพ็คอะไรที่ไม่เกี่ยวกับ Ruby นะจัดได้เลยนะครับตอนนี้รับเติมเกมอื่นราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับสนใจไปจัดได้เลยครับไปลิงก์ร้านอยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า topupcenter ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมไปจัดได้เลยครับขอ Ranger เกียร์แพ็คเต็มๆจากร้านเจดำการค้านะครับแบบนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ